ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດມານາປະຈຳວັນເຕັມໃຈສະເໜີ ລາຍການມານາປະຈຳວັນ ເລື່ອງລາວທີ່ຈະເສີມສ້າງຊີວິດຝ່າຍຈິດວິນຍານໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແລະເຕີບໂຕຂຶ້ນໃນທາງແຫ່ງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ
มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ สิบสอง พฤศจิก ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า การทรงสร้างอันอัศจรรย์ของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โยบ บทที่ สามสิบแปด ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบแปด พระธรรมโยบบทที่ สามสิบแปด ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้แล้วพระเจ้ายาเวห์ก็ได้ตอบโยบออกมาจากลมพายุ เมื่อเฮาสร้างจักรวาลนั้น เจ้าอยู่บ่อนนั่นบ่ ถ้าเจ้าฮู้หลวงหลาย จงบอกเฮามาเบิ่ง ผู้ใดซี้ขาดโลกว่ากว้างเท่าใด เจ้าฮู้บ่ ผู้ใดเน่งสายแทกถึงนั้น ตอบมาเบิ่งผู้ใดถือเสาทั้งหลายไว้ ที่ใช้ค้ำจักรวาล ผู้ใดวางรากฐานเสาหินของจักรวาลไว้ ในรุ่งเช้าของวันนั้น หมู่ดวงดาวฮ้องเพลงนำกัน พวกเทวดาของพระองค์ก็เปล่งเสียงโห่ฮ้องยินดีทั้งนั้น ผู้ใดอัดประตูไว้เพื่อตันฟองน้ำทะเลเมื่อระเบิดออกมาจากท้องปัตตภีนั่น แม่นเฮานี่ที่ใส่ก้อนเมฆหุ้มห่อน้ำทะเล และหุ้มน้ำทะเลหลวงไว้อยู่ในความมืด เฮาได้กำหนดเขตไว้สำหรับน้ำทะเล และหักษามันทั้งอัดประตูลงลายตันไว้ เฮาบอกว่าหยุดอยู่นี่และอย่าไปไกลอีกเลยฟองของเจ้าที่คึกคะนองให้หยุดอยู่เพียงนี้ โยบเอ๋ย ชั่วชีวิตนั่น เจ้าเคยบ่ที่ให้คำสั่ง ให้มื้อเว้นกลายเป็นมื้อหุ่งเช้าอรุณ เจ้าเคยสั่งวันหุ่งเช้าให้ครองแผ่นดินโลกบ่ และสั่งคนชั่วให้ออกมาจากบ่อนที่พวกเขาลี้แสงแดดที่ให้ภูและหอมภูปรากฏขึ้นมา ดังฮอยพับเสื้อผ้าถึกประทับตาใส่ดินเหนียวนั่น แสงแจ้งสำหรับมื้อเว็นนั่น แจ้งโพดสำหรับคนบ่ดี และจำกัดพวกเขาบ่ให้เฮ็ดสิ่งที่โหดร้าย เจ้าเคยไปที่น้ำพุในพื้นทะเลเลิกบ่ เจ้าเคยย่างเทิงหน้าน้ำในมหาสมุทรหรือบ่ มีผู้ใดแด่เคยซี้ให้เจ้าเห็นประตูทั้งหลาย ที่เฝ้าความมืดตึบของแดนมรณานั้น เจ้าคิดได้บ่ว่าโลกนี้กว้างใหญ่ส่ำใด ถ้าเจ้าฮู้จัก จงตอบเฮามาเบิ่ง ท่านผู้ฟังที่เคารพ การย่างชมธรรมชาติที่สบายสบายในฤดูใบไม้ป่งของข้อยและเมีย กลายเป็นสิ่งพิเศษ เมื่อเฮาย่างลัดเลาะแคมแม่น้ำแถวบ้านเฮา เฮาสังเกตเห็นเพื่อนที่คุ้นเคยเทิงขอนไม้แคมน้ำ มีเต่าใหญ่ห้าหรือหกโตกำลังอาบแดด เมียและข้อยยิ้มให้กับภาพอันน่าอัศจรรย์ของเหล่าสัตว์นี้ ที่พวกเฮาบ่ได้พบเห็นมาโดนแล้ว พวกเฮาดีใจที่พวกมันกลับมา และเฮามีความสุขยินดีในการทรงสร้างอันแสนงดงามของพระเจ้า ท่านผู้ฟังที่เคารพ พระเจ้าทรงพาโยบย่างชมธรรมชาติอันอัศจรรย์ เมื่อพวกเฮาเบิ่งในพระธรรมโยบบทที่สามสิบแปด โยบผู้มีปัญหาที่ต้องการคำตอบถึงสถานการณ์ของลาว แต่สิ่งที่ลาวเห็นได้ขณะย่างกับพระเจ้าผ่านการทรงสร้างของพระองค์นั้น ลาวก็ได้รับการเล้าโลมใจ ลองจินตนาการความอัศจรรย์ใจของโยบ เมื่อพระเจ้าทรงย้ำเตือนถึงการออกแบบที่ยิ่งใหญ่ของโลก โยบได้รับคำอธิบายโดยกงจากผู้ออกแบบเกี่ยวกับธรรมชาติของโลกว่า ผู้ใดถือเสาทั้งหลายไว้ที่ใช้ค้ำจักรวาล ผู้ใดวางรากเสาหินของจักรวาลไว้ ในรุ่งเช้าของวันนั้น หมู่ดาวฮ้องเพลงนำกัน พวกเทวดาของพระองค์ก็เปล่งเสียงโห่ฮ้องยินดีทั้งนั้น เราได้เรียนเรื่องภูมิศาสตร์ถึงขีดจำกัดที่พระเจ้ากำหนดให้กับท้องทะเล ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ພະຜູ້ສ້າງຍັງຊົງບອກໂຢບກ່ຽວກັບຄວາມສະຫວ່າງ, ຫິມະ ແລະຝົນທີ່ພະອົງຊົງສ້າງ ເພື່ອໃຫ້ທຸກສິ່ງເຕີບໃຫຍ່. ໂຢບຍັງໄດ້ຍິນເລື່ອງໝູ່ດາວທັງຫຼາຍ ຈາກຜູ້ທີ່ຊົງປະດັບມັນໄວ້ໃນອະວະກາດ. ໃນທີ່ສຸດ ໂຢບຕອບພະເຈົ້າວ່າ ຂ້າແດ່ພະເຈົ້າຢາເວ, ຂ້ານ້ອຍຮູ້ວ່າພະອົງຊົງລິດອຳນາດຍິ່ງໃຫຍ່. ເມື່ອເຮົາໄດ້ສຳຜັດກັບທຳມະຊາດໃນໂລກນີ້, ຂໍໃຫ້ເຮົາຢຳເກງພະຜູ້ສ້າງ, ຜູ້ຊົງປ່ຽມດ້ວຍປັນຍາ ແລະຄວາມອັດສະຈັນ. ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ, ເວລານີ້ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງທຸກທ່ານຄິດແລະໃຄ່ຄວນເບິ່ງນຳກັນວ່າ ທຳມະຊາດຊ່ວຍເຈົ້າໃຫ້ເຂົ້າໃກ້ພະເຈົ້າຫຼາຍຂຶ້ນແນວໃດ. ທຳມະຊາດເຕືອນເຈົ້າເຖິງພະລັງທີ່ສ້າງສັນ ແລະຄວາມຮັກທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງພະອົງແນວໃດ. ແລະກໍມາເຖິງຊ່ວງສຸດທ້າຍຂອງມານາປະຈຳວັນ, ເຊິ່ງເປັນຊ່ວງເວລາທີ່ພວກເຮົາຈະຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ. ຂ້າແດ່ພະເຈົ້າ, ຂອບຄຸນທີ່ຊົງສ້າງໂລກທີ່ດີເລີດ, ມີຫຼາກຫຼາຍ ແລະງົດງາມໃບນີ້. ໂປດຊ່ວຍຂ້າພະອົງໃຫ້ຊົມຊື່ນໃນພະລາຊະກິດ ແລະຮູ້ວ່າພະອົງຊົງເປັນຜູ້ຄວບຄຸມທຸກສິ່ງ. ຂ້າພະອົງຈຶ່ງອະທິຖານໂດຍຄວາມເຊື່ອໃນນາມຊື່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາເມນ.